เคยไหม ทำงานจนหมดแรง แต่ก็ยังรู้สึกไม่พออยู่ดี เราขยันนะ ตั้งใจนะ อยากเติบโต อยากมั่นคง อยากทำให้ดี แต่บางวันแม้ไม่ได้ล้มเหลว ใจเรากลับเหนื่อยเหมือนหายใจไม่สุด ทั้งที่ยังยืนอยู่ บางคนรู้ตัวว่าไฟเริ่มหมด บางคนยังฝืนทำโดยไม่รู้เลยว่ากำลังฝืน แล้วเราก็ไม่ผิดที่เป็นแบบนั้น ในโลกที่ทุกอย่างเร็ว ทุกคนเหมือนต้องวิ่ง ไม่แปลกเลยที่บางคนจะหลงลืมเสียงในใจตัวเอง แต่ในความวุ่นวายทั้งหมดนี้ พระพุทธเจ้าทิ้งไว้เพียงคำสั้นๆ เรียบง่ายจนแทบไม่มีใครหยิบมาใช้ อินทรีย์ 5 พลังภายในที่ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเรียนเพิ่ม แต่อาจเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด ในการใช้ชีวิต ทำงาน โดยไม่หมดแรงกับมัน วันนี้เราจะชวนคุณฟังอินทรีย์ 5 ในแบบที่ไม่ใช่ธรรมะท่องจำ แต่เป็นห้าพลังลึกๆ ที่คนทำงานควรมีไว้ในใจ แม้จะไม่พูดออกมา